สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเทปพิเศษนะฮะจะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ในฝันนะครับผมโดยเราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหมวดสปอร์ตเอยนะครับผมแล้วก็มีอะไรนะ touring naked วิบาก adventure อะไรพวกนี้นะฮะรวมถึงหมวดคลาสสิกด้วยแล้วก็รถที่เราอยากจะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมวันนี้ก็เป็นการคลายเครียดกันเบาๆนะฮะเราพักจากเรื่องน้ำมันมาคุยกันเรื่องมอเตอร์ไซค์กันดีกว่านะครับผมวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทีมงานของเรานะฮะถ้าใครที่ดูคลิปสั้นกันประจำเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่า มีหน้าน้องเขาโผล่มานะครับนี่ก็คือน้องซุปเปอร์บอลนะฮะในทีมงานของช่องพ่อบ้านนั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเรามาเริ่มจากหมวดแรกเลยแล้วกันรถสปอร์ตนะฮะหมวดรถสปอร์ตเนี่ย
ครับ
motorcycle สปอร์ตก็มีอยู่หลากหลายรุ่นโดยรถที่เราเลือกกันมาเนี่ยในใจกันนะเราจะเอาตั้งแต่อดีตนะฮะจากอดีตเลยตั้งแต่เราเด็กๆกันจนถึงปัจจุบันเนี้ยที่อัดอยู่คือปี 2024 นะฮะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีคันไหนที่เรารู้สึกอยากได้หรือประทับใจในรุ่นนั้นๆบ้างนะเดี๋ยวนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับเริ่มจากบอลก่อนแล้วกันนะฮะในหมวดของรถสปอร์ตนะครับผม
ครับผมถ้าเป็นรถสปอร์ตนะครับถ้าเป็นสมัยเด็กๆเลยที่ชอบนะครับก็จะชอบเป็นซูซูกิชายาบุชะนะครับผม
รถสปอร์ตชอบรุ่นไหน ฮายาบูสะอ๋อ
ใช่ แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือมีตัวใหม่ที่ชอบแล้ว
มีตัวใหม่ด้วยใจง่ายแล้วเราเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คือถ้าเป็นที่ชอบตอนนี้ก็คือจะเป็นซูซูกิตัวคาตานะนะครับผมถ้าเป็นสปอร์ตนะครับผม
อ๋อ คาตานะสปอร์ตป่ะมันเหมือนสปอร์ต half fairing อ่ะมันไม่ได้เป็น full แบบ
ไม่ได้เป็น
ชุดเต็มเท่าไหร่มันจะกึ่งกึ่งจะก้ำกึ่งไปทาง naked ก็ได้เพราะตัวแฮนด์มันเป็นแฮนด์บาร์
โอ้โอเค
อะไรแบบนี้แต่ก็อยู่ได้แหละเพราะว่าขนาดตัว Ninja 650 ที่มันมากับ ER6N อ่ะ
อ่าครับ
รู้สึกว่าแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์บาร์ถ้าจะไม่ผิดแต่ถ้าอย่างสปอร์ตของพี่อ่ะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเคยขี่สปอร์ต2จังหวะ
อืม
ใส่แว่นเลย
สองจังหวะ
LS 125
โอ้โห
ใช้ดีไหมใช้ดีระดับหนึ่งแต่แม่งแดกน้ำมันชิบเป๋งไง
เป็น
แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยโตขึ้นมารถใหญ่มากๆคงไม่ไหว
ครับ
ถ้าเอาที่ยังฝังใจอยู่จะเป็น Yamaha R3 โฉมแรก
อืม โอ้ยังติดอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ใช่หน้าตามันจะดูดุดันนิดนึงและเรือนใหม่เนี่ยมันจะมีครบวัดรอบไฟบอกเกียร์
โอ้
shift light ในยุคนั้นมันครบหมดทุกอย่างไงแล้วความเร็วมันเป็นดิจิตอลแต่ว่า
อืม
วัดรอบอ่ะยังเป็นเข็มอยู่ติดอย่างเดียวเลยจริงๆท่อแม่งไม่สวย
อะไรครับ
<laughs> ท่อเดิมๆติดรถมันเหมือนป้องมาทั้งอันหนึ่งตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยอยู่
อืมในส่วนของ
นะ
R3 ใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเคยมีโอกาสจะซื้อ
อืม
แต่ไปดูคันจริงออกมาแล้วตอนนั้นบวกกับว่ามันเป็นงานประกอบอินโดช่วงแรกๆเรายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ครับ ครับ
ตอนหลังชินแล้วหลังงานอินโดก็ไม่ได้แย่แต่ในยุคนั้นยุคแรกๆที่เขาเริ่มเอางานอินโดเข้ามาในบ้านเรายังไม่ค่อยชิน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อเคยจะซื้อแล้วเหมือนกัน
อืม R3 ผมก็ชอบเหมือนกันนะนะใช่เหมือนกัน
เท่จะตายต้องโฉมแรกเลยนะ
ใช่ครับถ้าเป็น R1 นี่ก็ยิ่งยิ่งสวยเข้าไปอีกดุดันเข้าไปอีกเลยนะครับอันนั้น
<laughs> โหดุเดือดเลย นะฮะในหมวดสปอร์ตของเราก็ประมาณนี้นะที่เรา
ครับผม
ชื่นชอบกันนะครับผมมาหมวดต่อไปถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Naked
อ่า
หมวดนี้ง่ายหน่อย
ถ้าเป็น Naked เริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะครับนะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็น Naked เนี่ยผมจะชอบถ้าตอนนี้ที่ดูรู้สึกว่าชอบเลยก็คือจะเป็น MT-07 ครับผม
MT-07 เพิ่งออกเพิ่งเปิดตัววันที่ถ่ายทำเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ครับ
น่าจะเหมือนจิ้งจอกหน่อย
ใช่ก็ด้วยความที่ว่าผมชอบรถที่มันไม่ใหญ่มากคิดว่าน่าจะคุมอะไรเงี้ยง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนของ
อื ม
MT-07
อืมฮึ
ประมาณนี้ครับผม
MT-07 ยามาฮ่ากันไป
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ยุค90อย่างนั้นเนี่ยนะ
ครับผม
มันจะไปอยู่ที่ Super 4 Honda Super 4 CB 400 SF
โอ้ สมัยก่อนนี่ก็คือเสียงนี่คือจะคุ้นหูเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นซูเปอร์โฟมานี่ก็คือ
สมัยก่อนก็นะ ใช่ อันนั้นคือเมื่อก่อนแต่ในชีวิตจริงอ่ะที่เคยขี่คือ XJR 400
โอ้ XJR 400
โคตรเก่าเลยแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะยังอยากได้อยู่ตอนเนี้ย
ครับ
Suzuki SV 650A
SV 650A
ใช่จะเป็นสูบ V-Twin
เลยนะครับผม อ๋อเป็นเครื่อง V Twin อย่างนี้เลยใช่ไหมครับนะ
ใช่เครื่อง V-Twin มันยังมีขายอยู่ไหมน่าจะมีอยู่นะเพราะคุ้นๆอยู่ว่าเคยเห็นโฆษณาใน Facebook อยู่ยังมียางโชว์รูมยังมีรถอยู่มีไวชง voucher เต็มไปหมดเลย
อืมแล้วนายังเห็นตามบนท้องถนนอยู่บ้างไหม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นเลย
หาตัวจริงดูยากไม่รู้มีใครขี่อยู่บ้างหรือเปล่าแต่จริงๆมันเป็นรถที่ดีนะเพราะว่าเครื่องบล็อก V-Twin ของ Suzuki บอกเนี่ยมันอยู่คู่บุญเขามานานแล้วและขนาดรถไม่ได้ใหญ่แล้วมันเป็น V-Twin ที่เป็นเครื่อง650ถ้ามีโอกาสก็อยากได้เหมือนกันนี่คือรถในฝันในสไตล์ของรถ Naked
Naked bike ครับผม
Naked bike ขี่ง่ายๆชิวๆไป
ชิวๆนะครับกินลมชมวิว
เหนื่อยนิดหน่อยอย่าขี่เร็วมากลมแม่งตีตัว
<laughs>
นะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับรถ Naked หมวดต่อไปขอทีอะไรลืมหมวดต่อไปทีมงานกระซิบมาแล้วเป็นรถ
ครับผม
touring
โอ้เป็น touring เลยนะครับผม
touring นี่ มีไหมมีตัวเลือกไหม
ถ้าสำหรับผมเลยนะที่ผมรู้สึกว่าพอนึกว่าเป็น
อือฮึ
touring ปุ๊บเนี่ยก็คือจะเห็นภาพเลยก็เป็นตัว
อืม
BMW
GS เหรอ
R1200 GS ใช่ครับผมตัวนั้นเลยคือที่สุดของ
อ๋อ ที่ชมคนแจ้
ใช่ <laughs> ที่สุดแล้วนะผมว่าก็คือด้วยความใหญ่ของเขาด้วยความเครื่องยนต์ของเขาแล้วก็
อืม
ด้วยพละกำลังเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับการ
อืม
touring ได้ดี
เพราะจริงๆจากที่มีเพื่อนเพื่อนฝูงในวงการก็มีหลายคนที่ขับกันไซส์ประมาณ7แรงครึ่งอ่ะแหมฟังศัพท์คนโบราณ7แรงครึ่ง750ซีซี
เจ็ดแรงครึ่ง
700 800แล้วก็ไปถ้าเป็น touring นะก็ไปจบอยู่ GS กันหมด
อืมก็
ทำไมไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเป็นตัวจบของ touring เลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นอย่างของพี่เองอ่ะถ้าเอาที่อยากได้นะเวลาใครถามก็จะบอกในทีมงานจะบอกอยู่จะเป็นตัว NT 1,100
โอ้
Honda NT 1,100 หน้าตามันจะคล้ายๆคล้ายๆอะไรไม่รู้เหมือนปลาดุก
NT 1,100
<laughs> มันเป็นเครื่องเดียวกับ Africa Twin นั่นแหละ
อ่าโอเค
แต่ว่าทรงมันจะเป็น touring
ครับ
ชิลๆหน่อยแล้วล้อเป็นล้อทางดำเพราะว่าส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบรถที่เป็น
อื ม
เหมือนกับยาง trail ยางวิบากอะไรพวกนี้เพราะว่าเราวิ่งถ้าไปเที่ยวส่วนใหญ่วิ่งถนนดำอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาง
คือการเที่ยวของผมมันจะเป็นการเที่ยวถนนดำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสต้องเป็นยาง trail หรือเป็นยางวิบากเพื่อเป็นลุยอะไรเพราะเราไม่ได้ไปทางนั้น
ครับ
มันก็เลยไปจบอยู่ที่ NT 1,100เพราะรู้สึกว่าน่าจะขี่สบายเพราะว่าเคยขี่ 750 XADV 750 อยู่แป๊บหนึ่งของที่ออฟฟิศเนี่ยน่าจะเห็นในช่องบ่อยๆเคยขี่อยู่มันก็ก็ขี่สบายดีเว้ยเฮ้ย กระโชกโฮกฮากนิดหน่อยแต่ถ้าขี่ ไกลๆน่าจะสนุกอยู่ นะฮะก็น่าเป็นรถ touring ของผมก็ประมาณนี้
Touring นะครับ
นะฮะ
ในหมวดของ Touring
ต่อไปทีมงานกระซิบมาหน่อยซิจำไม่ได้เขาว่าไงนะ
วิบาก
เขาว่าวิบากนะฮะโอ้โหรถวิบาก
โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถวิบากนะครับผม
อ่าฮะ
วิบากนี่เป็นออฟโรดหรือว่าเป็น Enduro ไหมครับนะ
รวมเรารวม motard ด้วยดีกว่าอย่างเมื่อก่อนจะมีดีแท็กเกอร์จะมี KLX
อ่าอ่า
มันต่างแค่ยางกับชุดไฟนิดๆหน่อยๆก็รวมๆไปทั้ง
ครับผม
motard ด้วยทั้งตัววิบากด้วยแล้วกันโมโตคอร์สอะไรพวกนี้
ก็ถ้าเป็นที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบเลยนะก็จะเป็นตัว CRF 300 Rally ครับนะ
CRF 300 แล้วเลยอ๋อไอตัวที่หน้าไฟกลมๆฝั่งนึงแล้วดีลีอันหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ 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 ใช่ครับแล้วก็ข้างใหญ่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ารถอ่ะมันใหญ่ดีคือมันใหญ่เหมาะกับการที่จะเอาไปลุยทางดินอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่
ก็ดีนะเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านเพื่อนบ้านดีกว่าที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้ตัว
อ่า
CRF Rally
อืม
แกก็ขี่ชิวๆเหมือนกันนะไปไหนบางทีอยู่ๆแวบๆรถหายไป2-3 วันกลับมาเอาไปไหนมาพี่ไปต่างจังหวัดมาเนาะ
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
ก็คือทางดินก็ได้ทางถนนก็ได้ใช่ไหม
แต่ของแกยังใส่ยางวิบากอยู่
อืมเขาจะเป็น
บางทีแกชอบมุดเข้าป่า
ก็คือเข้าป่าไปเลยลุยไปเลยใช่ไหมครับ
อะไร ลุยๆไปแล้วกลับมาทีหนึ่งก็งงๆหายไปไหนมาว่าอ๋อหนีไปเที่ยวมานะฮะถ้าอย่างของผมเองจะเป็นตัวที่เคยลองขี่นะเพราะว่าตัววิบากไม่ค่อยสันทัดเอาตรงๆเลยแต่ที่เคยลองจับสัมผัสแล้วกัน
ครับ
จะเป็นตัว WR
โอ้
155เพราะว่า CRF อ่ะเคยขี่ของพี่ข้างบ้านนั่นแหละในความรู้สึกของพี่เองนะเวลารถวิบากแล้วไปลุยอ่ะบางทีมันน้ำหนักมันเยอะ
ครับ
เวลาเป็นล้มเริ่มในป่าถ้าจะเอาตัวรอดยาก
อืม
ถ้าจะเป็นต้องเป็นรถวิบากจริงๆอ่ะเป็น WR ดีกว่าเพราะในช่องเราก็มีอยู่คันหนึ่งซึ่งเคยขี่กันอยู่พักหนึ่งน้ำหนักไม่เยอะมาก
ครับ หนักไม่เยอะด้วย
พละกำลังพอไหวไหมพอได้เพราะว่าเครื่องมัน155มี VVA
มี VVA ครับ
ไม่ขี้เหร่น้ำหนักเบาแล้วด้วยเขาเรียกช่วงล่างที่ให้มาจากโรงงานถือว่าคุ้มอยู่
ทำได้ดีเลย
แล้วเอาไปทำ motard ก็สวย
อืมก็คือ
ในแทงแก๊กไงอาศัยแทงแก๊กไว้ก่อนเอาวิบากมาแต่
ไปหมด
ถ้าไปเป็น motard ก็รถพี่ไปได้นะ
ก็ได้ ก็คือยังมีตัวเลือกให้ไปได้อยู่
ใช่นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรถ
นะครับผม ในส่วนของ Enduro หรือว่ารถวิบากนั่นเองนะครับผม
ต่อไปหมวดต่อไปทีมงานบ้างไง
ต่อไป สกุต
Scooter ทีมงานแวววาง Scooter
ต่อไปเป็น
อันนี้เรารวมที่ Scooter เดี๋ยวมา รวมไปก็ได้นะรวมไปเลยดีกว่า
น่าจะรวมครับ Big Scooter ก็รวมไปด้วยเลย
รวมไปเลยบอลว่าไง
ก็ถ้าเป็น Big Scooter ตอนนี้นะครับที่รู้สึกชอบแล้วก็อยากได้เลยนะก็จะมีผมมีสองคัน
สองคัน
<laughs> อันดับแรกเลยจะเป็น T-Max T-Max ของ Yamaha T-Max นะครับก็
ดีแม็ก อ่า
ตัว T-Max รู้สึกว่าจะเป็น2สูบด้วยใช่ไหมครับแล้วก็พละกำลังเนี่ยมันจะส่วนตัวผมขับ
อืม
Forza มาก่อนอยู่แล้วนะครับก็คืออยากได้ตัวที่พละกำลังมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะได้เวลาขับทางไกลเนี่ยมันจะได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังมองอยู่ตอนนี้เลยก็จะเป็นตัวZontes 368G แต่ว่ารถมันยังไม่เข้ามาในไทยนั่นเอง
อ๋อ คือวันที่เราถ่ายอยู่ยังไม่มาเขามีตัว
ใช่
test car อยู่วิ่งวิ่งแวบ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 อยู่
ใช่ เห็นแอบมี test แบบว่าแอบแอบอยู่นะครับตอนนี้
อ่า
ก็เดี๋ยวรอดูตัวจริงนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ
อือฮึ ส่วนของผมถ้าเป็นตัวสกูตเตอร์จริงๆอ่ะ มันเหมือนจะเข้ามาไม่รู้พูดได้ป่ะเพราะว่าตอนเนี้ยที่เราถ่ายอยู่เราบอกของปีนี้ใช่ไหม
ครับ
จะเปิดตัวมาแล้ว
อืม
Forza 750
โอ้อันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีข่าวมาหลายปีมากเลยนะครับตัวนี้นะ
ใช่จริงๆก็พูดได้แหละเพราะว่ามันมีโฉมเก่าอยู่แล้วขายอยู่ก็เหมาๆไว้แล้วกันว่าเป็น Forza 750 ถามว่าทำไมชอบเพราะว่าจริงๆอ่ะก่อนที่จะออก CB 300อ่ะ เคยอยากได้ Forza
นาเล็งฟอร์ซ่าไว้นะครับผม
Forza มาก่อน Forza 350เนี่ยแหละเคยขี่ไหมเคยด้วยคลิปรีวิวมันในช่องเราเคยมีรีวิว Forza ที่เป็น test ขี่จริงๆอยู่คลิปหนึ่ง
ที่ศูนย์นะครับที่ไปที่ศูนย์
ต้องขี่ออกนู่นเลยสะพานกรุงเทพเลย
โอ้ไปไกลเลย
เขาให้ยืมมาอ่ะแล้วตอนนั้นมันช่วงคาบเกี่ยวที่ว่า ADV 350แม่งออกมาพอดี
อ่า
ก็เลยชั่งใจก่อนแต่ไปไปมาไปจบอยู่ CB 300R อะไรประมาณนี้คือถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไป Forza นะแต่ขอเป็น 750 เพราะว่าตัวที่เขาเปิดมาใหม่
อืม
เห็นหมดแล้วรูปร่างหน้าตาเฮ้ยได้อยู่และอย่าลืมว่าที่ผมบอกไปตอนต้นอ่ะไม่ค่อยชอบพวกยาง trail เพราะนั้น XADV ตัดทิ้ง
อ่า อ่าใช่เลย
Forza ยางทางเรียบ
จะเป็นยางแบบสปอร์ต
เที่ยวถนนหลวงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะ
สำหรับทางดินโดยเฉพาะเอ้ยสำหรับทาง
ใช่ ทางดำ
ดำโดยเฉพาะเลยนะครับผม
ลาดยางกันไป ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะแล้วก็บวกกับว่าชอบ Forza ตัว350มาก่อน
อยู่แล้ว
ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลาสสกูตเตอร์นะฮะ
อืม
มาต่อมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็จะเป็น
ทีมงานว่าไงทีมงานบอกคลาสสิกหรือเรโทร
โอ้โห
รูปทรงร่วมสมัยก็ได้ไม่ว่ากัน
ร่วมสมัยก็ได้
จะมาเป็น sport heritage อะไรหรือจะเป็น neo sport cafe ก็ได้หมด คลาสสิกเดิมเลยจ๋าก็ได้บอลว่าไง
ก็ถ้าเป็นคลาสสิกสำหรับผมนะที่ผมชอบเลยก็คือจะเป็นตัวRoyal
อืม
Enfield Continental GT นะครับผมตัวนั้นเลยนะคือผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ยคงความคลาสสิกไว้ได้แบบดีมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าขับไปเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบแนววินเทจไปในตัวอะไรแบบนี้เลยนะครับผมนะ
อืม โอ้โห อืม อื ม วินเทจกันทีเดียวเชียว
สำหรับ Royal Enfield นะครับผม
อือฮึ ถ้าอย่างของผมเนี่ย จะเป็นนี่ Vespa PX 125
โอ้อันนี้ก็
แล้วขอเป็นโฉมที่เขาขายสุดท้ายล่าสุดเนี่ย
โอ้โห
ที่ตอนนั้นเปิดมาเกือบ200,000
ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ
อันนี้ไม่มีเข้ามาล็อตเดียวมั้งล็อตหนึ่งปั๊บแล้วก็ไปเลย
ก็หายเงียบไปเลย
หายไปเลยก็คือใครซื้อทันก็ซื้ออ่ะ
สำหรับท่านใดที่มีอยู่ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับผม
ใช่เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเวสป้า มันอาจจะไม่ได้คลาสสิกจ๋าเหมือนตัว64
ครับ
หรือจะเป็น small frame แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกไงยังได้กลิ่นอายความเป็น2จังหวะ
อืม
เกียร์มือ
ยังมีเกียร์มืออยู่
แล้วเป็นป้ายแดง
โอ้
เพราะเราเกิดไม่ทันไงจะไปเกิดยุค1964เพื่อเอาเวสป้าทรงนั้นที่เขาฮิตกันในบ้านเราก็ไม่ได้หรือจะไปเอาแฮนด์แป๊บตะเกียงล่างไม่ได้เกิดไม่ทัน
ตัวนี้
คุณยังได้โอกาสในการขับเขาเรียกไงนะเวสป้าป้ายแดงที่ยังเป็น2จังหวะและยังเป็นเกียร์มืออยู่
เกียร์มืออยู่ด้วย
เนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ ถ้ามีโอกาสก็ต้องนะ
คลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับตัวนี้
ตอนนั้นจะอยากได้เหมือนกันเคยไปดูอยู่ตอนที่มันเปิดมา
ใหม่
โหเห็นราคาแล้วตอนนั้นยังเขาเรียกนะรายได้เรายังไม่เยอะ เลยพักไว้ก่อน
ๆและยิ่งกับค่าเงินตอนนู้นกับตอนนี้นี่ค่อนข้างเลยนะครับ
ใช่แต่ ทุกครั้งที่มีโอกาสเปิดทั้งพวกนะในเว็บอะนั่งไถๆอยู่อะรถมือสองก็จะดูนะว่าไอ้ PX 125ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ไปถึงไหนแล้ว
แม่งขึ้นเป็น
โอ้โหขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งกว่าทองอีกนะครับตอนนี้
<laughs> ไม่ได้ลงนะแม่งขึ้น อะไรประมาณนี้ก็สำหรับตัวรถคลาสสิกของเราก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ก็มาถึงหมวดสุดท้ายแล้ว
อืม คลาสสิกนะครับ หมวดสุดท้าย
หมวดสุดท้ายก็จะเป็นหมวดของรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่คิดว่าเหมาะสมหรือคุ้มราคาก็ได้หรือว่าถ้ามีโอกาสที่ต้องซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ซื้อคันนี้แหละ อ่ะของบอลมีไหม
ก็ถ้าสำหรับผมเนี่ยน้าอาจจะเคยใช้อยู่แล้วนะสำหรับผมเลยที่ผมอยากได้มาใช้ในชีวิตประจำวันก็คืออยากลองใช้
อืม
CT 125นะครับตอนนี้ใช่ด้วยความที่ว่า
อ๋อ
ปกติก็จะใช้ PCX อยู่แล้วเนาะด้วยความที่
อืม
PCX เนี่ยมันเป็นรถออโต้นะครับมันจะ
อืม
กินน้ำมันมากกว่ารถเกียร์อยู่แล้วนะครับอ่ะ
อืม
ทีนี้ผมคิดว่ารถเกียร์มันน่าจะกินน้ำมันได้น้อยกว่า รถออโต้นะครับก็เลยเลือกเป็น CT 125ด้วยรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยมีความเท่นะครับมีความขับทางดินก็ได้หรือไปขับในป่าก็ได้อะไรเงี้ยก็คือขับในเมืองก็ได้หรือว่าไปขับตาม
อืม
เวลาที่จะไปเที่ยวตามแคมป์ตามอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืมนี่คือเหมารวมทุกเส้นทาง
ใช่ครับ
เอาจริงๆนะ ถ้าดูกันอยู่เหยียบๆไว้นะ PCX ปัจจุบันอะกับ CT อะมันกินน้ำมันพอๆกัน <laughs> ใช้อยู่อะ Gen 1นะ Gen 2น่าจะประหยัดกว่านิดหนึ่งกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ55โลลิตร
โอ้
คุณก็ไปบวกกับ PCX ที่บ้านแล้วกันว่ามันได้ประมาณนี้หรือเปล่า ผมเคยใช้ PCX 150โฉมแรกอยู่มันกินน้ำมันประมาณ50โลลิตรมันกินกว่าจริงแต่นั้นมันลดมา10กว่าปีแล้วปัจจุบัน PCX มัน160แล้วใช่ไหมมันกินเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะยังไม่เคยลอง160แต่บอกว่า CT 125 Gen 1นะกินน้ำมันที่55กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้
ถ้าขี่แบบปกติ
อาจจะพอ
ถ้า Gen 2ประหยัดขึ้นนิดหน่อย Gen 2อาจจะได้ประมาณ50ปลาย
58 59 อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
58ได้ทำได้ถ้า Gen 1จะประมาณนี้ก็ลองดูว่าประหยัดขึ้นหรือเปล่า <laughs> ส่วนของผมถ้าเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราคิดว่าเหมาะเลยนะแกนฟิลาโน
โอ้แกนฟิลาโนนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนเขาจะให้ฉายาว่าเป็นรถฮาลาลเลยนะตัวนี้เขานะ
แกนฟิลาโน ภาคใต้ยอดฮิต
<laughs> ใช่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือ
ว่าจะ ไม่จริงๆกรุงเทพก็ฮิตนะเพราะใช้กันเยอะ
กรุงเทพก็เห็นเยอะเช่นเดียวกัน
แล้วเอาเข้าจริงนะเคยเจอพวกพี่ๆไรเดอร์ที่เขาติดไอ้กล่องส่งอาหารข้างหลังอ่ะแล้วเราขี่ว่าเรากลับบ้านเนี่ยแล้วเจอเขาอยู่
ครับ
พวกเส้นที่มันต้องใช้ความเร็วสูงๆนะราชพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยวิ่งโคตรไวเลย
อืมแกนฟิลาโน
แล้วเราก็ไม่เคยขี่ของจริงหรอกแต่อยากรู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่วะ
เขาทำไปได้ยังไงอะไร
เพราะคือเราขี่อยู่มันก็ไม่ได้ช้านะแล้วก็แซงไปฟู่ฟู่
สู้
เอาเฮ้ยแล้วคันมันก็เล็กๆน่ารัก แล้วชอบอย่างหนึ่งคือใต้เบาะแม่งใหญ่
อ่าจริงครับอันนี้ใต้เบาะใหญ่
เมื่อก่อนผมเคยใช้ PCX มาก่อน Aerox ก็เคยใช้
ครับ
ถามว่ามันใหญ่ไหมมันใหญ่นะแต่ด้วยความที่มันกว้างจริงเว้ยแต่ว่าข้างในอ่ะบางทีมันติดซุ้มล้อซุ้มอะไรมั่งแต่พี่ไอตัวแกนอ่ะ
อ่า แกนนี่คือ
เปิดมาแม่งเรียบปุ๊บเลย
จะเรียบเลย
ดูดีมีไฟส่องสัมภาระ
อ่าใช่ใช่ครับแล้วสว่างด้วย
อะไรแบบเนี้ย ใช่แล้วเห็นเขาวิ่งกันดูก็ดูวิ่งดีไหมหลายๆบ้านก็ใช้กันเยอะคิดว่าน่าจะ work แล้วด้วยความที่ว่าพอมันเป็นรถใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะการขี่เข้าเมืองเข้าไหร่รถ Scooter มีขี่ง่าย
จะสะดวกกว่านะครับ
สะดวกกว่าสบายกว่าและคันมันก็ไม่ได้ใหญ่ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วด้วย
ใช่ประหยัดแน่นอน
ใช่เพราะว่าได้ดีกิติศักดิ์มาว่าแกแม่งประหยัดเหมือนกันนะ
ใช้ได้เลยครับ
ก็คือมันก็ตอบโจทย์หมดเลยขนของได้ประหยัดน้ำมันขี่ง่ายคล่องตัวจบในชีวิตประจำวันผมก็มองว่าแกนฟิลาโน่ น่าจะตอบโจทย์ที่สุด
อืมก็
นะฮะ ก็สำหรับรถหมวดอื่นๆที่ว่าเราอยากได้กันหรือชื่นชอบก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนหรือชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วกันนะฮะว่ามีตัวนู้นตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็ดีนะพี่ตัวนั้นก็น่าสนใจอะไรแบบนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับผมส่วนในเทปหน้านะครับถ้ามีเนื้อหาแบบไหนที่อยากให้น้องบอลหรือทีมงานคนอื่นมาพูดคุยกันแบบนี้อีกก็แนะนำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ